ไตรปิฎกธรรมทางสายกลาง ในเย็นของวันที่ห้ากันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ แดนธรรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่คณะพระยาธรรมิกราช ได้เดินทางทำพุทธพิธี มาจนถึงสถานที่แห่งนี้ ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน เพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา คนเรานั้น มีความทุกข์ ก็เพราะมีร่างกาย ดวงจิตทั้งหลาย ผู้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ต่างก็เป็นทุกข์ เพราะมีร่างกาย และยึดตัวยึดตนในกายนี้ ว่าเป็นเราเป็นของเรา ตลอดการเดินทาง ที่ลูกได้เดินทาง ผ่านภพภูมิต่างๆมาตลอดทั้งวันนี้ ก็ทำให้ลูก รับคลื่นทุกขเวทนาทางกาย ของเหล่าจิตวิญญาณ นักรบเก่า ที่ล้มตายในบ้านในเมืองติดในภพในภูมิต่างๆและรับรู้ถึงคลื่นกระแสทุกข์ ของร่างกายธาตุขันธ์อันหนักหน่วง ของดวงจิตทั้งหลาย ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารนี้ จนลูกเห็นความทุกข์ ที่เกิดขึ้นในกาย มากมายพระพุทธเจ้าค่ะ และในขณะที่ลูกนั้น ก็พยายามฝึกตนเอง ให้นั่งสมาธิให้ได้ ด้วยการฝึกจิต ของตนเองให้สงบ อยู่เหนือทุกขเวทนาทางกาย ลูกก็พยายามฝึก ฝึกตนไปเรื่อยๆ และลูก ก็เชื่อว่าสามารถที่จะฝึกข้ามได้ แต่ลูกรู้สึกว่า มันมีความทุกข์ความทรมาน เหลือเกินในการจะฝืน ร่างกายสังขารนี้ จนบางครั้งบางคน เขาอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้ ถ้าหากว่าเราจะต้องข้าม ทุกขเวทนา ในกายนี้ไปได้ คงอาจจะมีน้อยคนมาก ที่จะฝึกตามและทำตามได้ ลูกก็เลยลองพิจารณาถึงวิธี ของการที่จะเอาชนะ กายนี้ได้นะเจ้าค่ะ ว่าเราจะมีวิธี เอาชนะ ทุกขเวทนาในทางกาย ได้อย่างไร ลูก จึงระลึกพิจารณาได้เช่นนี้ว่า การที่ไม่มีสิ่งใดในเรา ก็คือการที่เราไม่สนใจสิ่งใด ถ้าเกิดว่าจิตของเรา ไม่สนใจในสิ่งนั้นแล้ว สิ่งนั้น ก็จะไม่มีในจิตของเรา เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจึงคิดว่า ลูกจะฝึกจิต ให้จิตนั้นนิ่งสงบ ฝึกจิต ให้จิตนั้นหยุดนิ่งเฉย ฝึกจิตให้เกิดพลังทางจิต แล้วจิตก็จะสามารถ ที่จะมีพลังของจิต แยกจิตแยกกายออกจากกัน ได้ในที่สุด เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมชี้ทางสว่าง ธรรมนี้แก่ลูก ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ รอบนี้การเดินทาง รหัสงานของวันนี้ก็คือ ลูกจะต้องถอดรหัส ของการเอาชนะ ธาตุขันธ์ร่างกายนี้ให้ได้ ถ้าลูกสามารถ ที่จะถอดรหัสธรรม ที่จะเอาชนะร่างกายนี้ได้ ลูกก็จะสามารถ เอาอานิสงส์ความสำเร็จอันสูงสุดนี้ ไปบอกและชี้ทาง ให้แก่ดวงจิตทั้งหลาย ได้รู้ตื่นรู้ตาม และสามารถ ที่จะ ฝึกฝนจิตของตนให้อยู่เหนือกายได้ ลูกก็จะสามารถ ลบชนะกับมารแห่งร่างกาย พระยาธรรมเอ่ย และธาตุขันธ์ กายหยาบ กายทิพย์ ผู้ที่ ครองกายทั้งหลาย เขาก็จะเข้าใจ ในการเอาชนะกายทุกกาย ดวงจิตทั้งหลาย ผู้ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ล้วนแล้วแต่ถูก กายนี้ครอบงำให้ยึดมั่นถือมั่น ยึดเอาถือเอาเป็นตัวเป็นตนของตน จนจิตทั้งหลายเหล่านี้ เกิดความทุกข์ ตามรูปแบบต่างๆในภพภูมิต่างๆในโลกต่างๆเกิดเป็น เทวดาก็ทุกข์ไปในแบบของเทวดา เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ทุกข์ในแบบของมนุษย์ เกิดไปเป็น วิญญาณจิตวิญญาณอยู่ในโลกของการ รอการเกิดก็ทุกข์อีกแบบหนึ่ง เกิดเป็นสัมภเวสีจิตวิญญาณเร่ร่อน ก็ทุกข์ตามสภาวะของกายเหล่านั้น เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ในรูปกายของสัตว์ชนิดใด ก็ทุกข์ตามกายตาม รูปร่างของกายนั้น จะเกิดเป็นเปรต เป็นสัตว์นรกอสุรกายก็ต่างทุกข์ทรมาน อยู่ในรูปกายของตนในแต่ละแบบ ฉะนั้นกายทั้งหลาย จึงมีความทุกข์ที่ครอบงำจิตอยู่ จิตก็หลงติดหลงทุกข์ ตามกายนั้นไปด้วย ฉะนั้นภรยาธรรมเอ่ย หากว่าลูกสามารถ ที่จะหาวิธี ดับทุกข์ดัดความยึดติดในกายนี้ได้ ลูกก็จะสามารถ เอาชนะ มารแห่งร่างกายนี้ไปได้ และก็จะสามารถที่จะฉุดช่วย ดวงจิตต่างๆทั้งหลายให้พ้นทุกข์ได้ ฉะนั้นลูกก็จง ค่อยๆพิจารณาตาม ค่อยๆฝึกฝนจิตของตน ให้รู้ตื่นรู้ตามนะพระยาธรรมกายทั้งหลาย เป็นผลกรรม ที่ ก่อเกิดขึ้นมาตามกรรมที่เราได้สร้างได้ก่อได้ทำ ทำกรรมในแบบไหน ก็ไปเกิดเป็นรูปกายในแบบนั้น และกายเหล่านี้ ก็เชื่อมต่อกับจิตของเรา เชื่อมต่อ ครอบงำควบคุม ทำให้จิตของเรานั้น ไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของตน เพราะถูกรูปกายเหล่านี้ครอบงำเมื่อเขาเจ็บ เราก็จะรู้สึกว่าเราเจ็บเขาปวดเราก็รู้สึกว่าเราปวด ยึดเขามาเป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเรา โดยเรานี้ไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า แท้ที่จริงเขาเรานี้ ก็ไม่ต่างจากเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ วันนี้ใส่เสื้อตัวนี้ แต่วันพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเสื้อใหม่ ภพนี้ชาตินี้ มีรูปกายเช่นนี้ ภพหน้าชาติหน้า ก็มีรูปกายที่แตกต่างกันไป ซึ่ง ก็เป็นไปตามผลกรรมแห่งตน แต่ บุคคลผู้สวมใส่คือดวงจิตของเรา กายทั้งหลาย มีสภาวะภายนอกเป็นเช่นไร ก็ส่งผลให้กาย ให้จิตของเรานี้ ได้รับผลตามกายนั้นไปด้วย ลูกเอ๋ย ฉะนั้นกายทั้งหลายหล่อหลอมออกมาเป็นเสื้อผ้าของร่างกาย ให้จิตนั้นสวมใส่ตามอำนาจแห่งกรรม และกรรมจำเป็นต้องส่งผลให้เราต้องได้ชดใช้ ดำเนินไปเป็นไป จิตจึงต้องรับรู้ความรู้สึกจากกาย แต่วิธีของการที่เรา จะชนะกายได้นั้น ก็ต้อง เป็นการที่เรานี้ สามารถที่จะฝึกฝนตน ให้ชนะร่างกายได้ด้วยการ ไม่สนใจไม่ยึดติดในกายนั้น ลูกเอ๋ย สิ่งใดในโลกนี้ ถ้าเราน้อมเอาเข้ามาสู่ใจสู่จิตสู่ความรู้สึกยึดติด สิ่งนั้นก็จะมีอำนาจต่อจิตเรามาก สิ่งใดถ้าหากว่าเรา ไม่ยึดเอาถือเอามาเป็นเราเป็นตัวตนของเรา มาเกี่ยวมาข้องกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งนั้นเลย แม้แต่ร่างกายของเราด้วย บุคคลผู้ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายมาก ก็จะทุกข์มาก บุคคลผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย ก็จะไม่ทุกข์เพราะร่างกาย เราสามารถฝึกการ ถอดถอนการยึดติดได้ ทั้งสิ่งของเข้าของภายนอกและรูปร่างร่างกายของเรานี้ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย การที่เรานี้ จะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ปวดไปตามร่างกาย แม้ร่างกายจะมีสภาวะเป็นแบบไหน แต่จิตของเรายังทรงสภาวะความนิ่งสงบรู้ตื่นอยู่ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทุกข์ตาม เราก็จะต้องฝึกจิตของเรา ให้จิตของเราตั้งมั่นและรู้ตื่น ตามสภาวะของความเป็นจริงว่า กายทั้งหลาย ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จงตั้งใจ ที่จะฝึกฝนตน ฝึกฝนตนให้นิ่งเฉยให้ได้ เมื่อสภาวะกายของเรานิ่งเฉยได้ สภาวะจิตของเรา ก็ต้องนิ่งเฉยได้เช่นเดียวกัน กายอยู่นิ่งๆพักผ่อนกาย จิตอยู่นิ่งๆพักผ่อนจิต เมื่อจิตได้พักผ่อนมากพอแล้ว จิตนั้นก็จะสามารถ แยกจิตออกจากกายได้ และจิตก็จะสามารถ เห็นตามความเป็นจริง ฉะนั้นลูกเอ๋ย ลูกก็จงค่อยๆฝึกความรู้สึกของจิต ให้นิ่งเฉย ให้รวมพลังของจิตให้ได้ เมื่อจิตนั้นรวมพลังได้แล้ว เราก็ เอาความรู้สึกสนใจ ความรู้สึกนึกคิดไปไว้ที่จิต โดยโยกความรู้สึกสนใจไปที่จิตทั้งหมด โดยไม่สนใจร่างกาย ร่างกายของเรา ก็จะอยู่เพียงสักแต่ว่า จิตของเรา ก็จะเบิกบานและรู้ตื่น เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ลูกนั้น ก็ลองพิจารณาตามนี้ดูสิ ลูกจะสามารถ ที่จะเห็นตามรู้ตามได้หรือเปล่าพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อคืนลูกก็พยายามคิดตามเช่นนั้นเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพยายามพิจารณาเช่นนี้ว่า การที่ร่างกายของเรานี้ หยุดนิ่งๆ มันก็จะเกิดทุกขเวทนาเกิดขึ้นในร่างกาย ทำให้เราอาจจะ อดทนได้ ในระยะเวลาที่ไม่นานนัก และเราก็อาจจะอดทนไม่ได้ จนกว่ามันจะข้ามทุกขเวทนานั้นไปได้ หรือบางที เราก็อาจจะอดทนได้ แต่ว่า จะมีสักกี่คน ที่ทนได้ที่จะข้ามทุกขเวทนาได้ ลูกก็เลย ลองพิจารณาดูหาเหตุหาผล แล้วลูกก็เลยได้มาว่า แท้ที่จริงการที่เราไม่สนใจอะไรเลยนั้น สิ่งนั้นก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ฉะนั้นร่างกาย อาจจะทนต่อทุกขเวทนาไม่ได้ แต่ว่า เราก็ไม่ต้องไปสนใจร่างกาย เราก็อยู่ แบบที่ว่าทรงอารมณ์จิตภายใน โดยไม่สนใจ ร่างกาย พอเราทำไปนานๆ เดี๋ยวความรู้สึกก็มาอยู่ที่ จิตของเรา แล้วมันก็จะค่อยๆปล่อย ความรู้สึกทางกายออกไปเอง โดยที่ไม่ต้องฝืนร่างกาย ลูกก็เลยลองทำสมาธิเช่นนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ ลองนั่ง นั่งนานมาก อดทนนั่ง แล้วก็ ใช้ความรู้สึกตั้งมั่นให้สงบ แล้วก็นิ่ง นิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังเห็นความเจ็บปวด ที่มันเกิดขึ้นในร่างกาย แต่ก็อดทนไม่ขยับ แล้วก็นั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนลูกรู้สึกว่า หากว่าเรานั่งต่อไปก็พอจะทำได้อยู่ และมันต้องมีทางที่จะทำได้แน่ เพราะว่า คนที่ทำได้ก็มีอยู่ แต่หากว่าเราใช้วิธีที่ยากขนาดนี้ คงมีคน ที่ทำแบบเราได้ไม่มากเท่าไหร่ มันพอจะมีวิธี ที่จะช่วยให้เราสามารถ ที่จะอยู่เหนือทุกขเวทนาทางกาย ได้ง่ายกว่านี้ไหมนะ ทีนี้ลูกก็เลยลองทำสมาธิ แบบเฉยๆ แบบที่พระพุทธองค์ทรงสอนนะเจ้าค่ะ คือร่างกายจะขยับเขยื้อนจะเป็นแบบไหนยังไงก็ตาม เราไม่ต้องไปสนใจเลย เราสนใจแค่ที่ว่า จิตของเรา สงบตั้งมั่น จิตของเรา นิ่งเฉย ลูกก็เลย จิตของลูกก็เลยนิ่งเฉย แล้วก็เลยดูความนิ่งเฉย ที่เกิดขึ้นในจิต ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กายเราก็ตั้งไว้ด้วยอิริยาบถใดก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าลูกก็ ทรงสภาวะความนิ่งเฉย แล้วลูกก็บอกกับตัวเองว่าการที่ร่างกายของเรานิ่งนานๆ เราอาจจะทำไม่ได้ เพราะว่าทุกขเวทนาทางกาย มันคอยแต่จะทำให้เราเกิดความทุกข์ยากลำบาก และกดข่มมันไป เราอาจจะทำนานไม่ได้ หรืออาจจะทำให้ร่างกายของเราเจ็บปวดมาก แต่การที่เรา จับจิตของเราให้อยู่นิ่งๆ ไม่เผลอตามความคิด ไม่เผลอตามความฟุ้งซ่าน สิ่งกระทบ ภาพนิมิตต่างๆ เรากำหนดจิตของเราให้อยู่เฉยๆ โดยที่ไม่ต้องกระเพื่อมตาม มันไม่ได้เจ็บป่วยอะไร ไม่ปวดตรงไหน ไม่มีทุกข์อะไรเลย ถ้าเกิดว่าเรายังทำไม่ได้อีก ก็แปลว่าเราไม่สามารถที่จะหาความดีได้เลย ฉะนั้นการที่เราปล่อยกายให้อยู่ตามอิริยาบถ แต่เราเข้าไปจับแค่ใจของเราจิตของเรา ให้อยู่ในความนิ่งเฉย ไม่กระเพื่อมตามความคิดความรู้สึกความฟุ้งซ่าน ภาพนิมิตต่างๆ เราก็น่าจะจัด จับจิตของเราให้อยู่ในสภาวะของความนิ่งเฉยได้นาน และลูกก็จับสภาวะ ของความนิ่งเฉยนั้น ไปนานๆจน สภาวะจิต นิ่งมาก แล้วก็เลยมีพลังของจิตคลุมมาที่กาย ร่างกายก็เหมือนลอยตัวขึ้น เหมือนกับว่าเบาๆลอยๆนะเจ้าค่ะ แล้วเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า เราเจ็บปวด เราไม่ได้รู้สึกว่ามีร่างกาย เรามีเพียงแค่อารมณ์ของความว่าง เบาสว่าง เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ก็เลยทำให้ลูกรู้ว่า ลูกสามารถที่จะชนะ ทุกขเวทนาทางกายได้ด้วยการไม่สนใจ ด้วยการฝึกจิตของเราให้นิ่งเฉย การฝืนต่อร่างกายอาจจะลำบาก แต่การให้จิตใจเราอยู่นิ่งๆ ไม่ได้เจ็บปวดตรงไหนและไม่ลำบากอะไรเลย เราต้องหมั่นฝึกให้ได้ ลูกจึงจับจุดได้เช่นนี้ และทำเช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฝึกต่อไปนะ การที่เรานี้เอาใจไปใส่อะไร อะไรก็จะมาอยู่ในใจของเรา การที่เราให้ความสำคัญอะไร สิ่งนั้นก็จะกระทบมาที่เรา ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องสนใจก่อนว่าร่างกายนี้จะเป็นแบบไหนยังไง เราโยกความสนใจไปดูตรงที่นิ่งเฉย กำหนดจิตของตนให้นิ่งเฉยเบาสบาย และเราก็ดูความเบาความนิ่ง ความสบายนั้นไป อย่าปล่อยให้จิตเคลิ้มตามสภาวะสิ่งทดสอบภายนอก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิด หรือสิ่งกระทบต่างๆที่จะทำให้เราเกิดการกระเพื่อม ทำให้เราเผลอตามเคลิ้มตาม จิตเราเนี่ยนะลูก อยู่เฉยๆไปกี่ชั่วโมงมันก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร เราก็คอยฝึกจิตให้อยู่เฉยๆไปก็แล้วกัน เราก็จะสามารถที่จะชนะทุกขเวทนาทางกายและสภาวะทดสอบสิ่งภายนอกได้ เมื่อเราฝึกเช่นนั้นไปมากๆ เราก็จะอยู่นิ่งเฉยอย่างรู้ตื่น ไม่ว่ากายเราจะเดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ หรืออยู่ในอิริยาบถใดอยู่ในที่ใด จิตของเราก็จะยังสงบรู้ตื่นอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และเป็นแนวทางที่ทุกคนจะทำได้ง่าย เป็นหนทางที่จะชนะทุกขเวทนาทางกายได้ จะมีผู้ฝึกได้สำเร็จมากมายในการทำสมาธิเช่นนี้ การเอาชนะกายหยาบ การเอาชนะร่างกายได้ ตามที่ฝึกนี้จะช่วยให้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้มากลูก เอาละนะพระยาธรรม วันนี้ลูกก็ได้ทำกิจนี้ได้สำเร็จสมบูรณ์ดีแล้ว ถือว่าผ่านไปอีกหนึ่งขั้น ถือว่าอานิสงส์อันยิ่งใหญ่แห่งการดับกายสังขาร แห่งการดับทุกขเวทนาทางกาย และชนะมารแห่งร่างกายนี้ไปได้ ถือว่าลูกทำภารกิจนี้สมบูรณ์ดีสำเร็จแล้วทุกประการ ลูกจงตั้งใจถอดรหัสธรรมต่อไปเถิด
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ